คือกลยุทธ์ของมือที่3นะครับจะเป็นแบบนี้ครับคือช่วงแรกๆมันก็ต้องมีการอัดโปรโมชั่นอัดอะไรก็ตามแต่พวกนี้เข้าไปครับเพื่ออะไรครับเพื่อโน้มน้าวใจแฟนของคุณเนี่ยนะครับให้เอ็นเอียงไปทางเขา นะครับบวกกับว่าเรากับแฟนมีปัญหากันอยู่บ้างแล้วก่อนหน้านี้นะครับมันเลยช่วยเบนน้ำหนักไปทางมือที่3มากกว่า นะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากให้ไอสิ่งที่เขาเอามาล่อแฟนของคุณเนี่ยนะครับ ใช้ไม่ได้ผล นะครับ คือในศัพท์ของการตลาดนะครับของ Neuro Marketing เนี่ยเราจะมีศัพท์อย่างหนึ่งนะครับเราเรียกว่า pain กับ pleasure นะครับ pain กับ pleasure คืออะไรครับ การบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะมีความเจ็บปวดอย่างไร และบอกว่าถ้าไม่ทำจะพบกับความสุขอย่างไร นะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับคุณต้องมีวิธีการอธิบาย แต่นะครับการพูดนะครับลักษณะนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำตัวเองให้น่าเชื่อถือ มาก่อนหรือเปล่าก่อนหน้านี้ นะครับเช่นการบอกว่าคือเขาใช้สองเรื่องนี้นะครับมาล่อคือไม่ซับก็เรื่องอย่างว่านะครับ เช่น 4.1 ครับ การบอกให้ระวัง ในเรื่องของโรคติดต่อครับ เพนของคนเนี่ยจุดเจ็บของคนเนี่ยนะครับมันมีหลายด้านครับ มันเลือก มันแล้วแต่ว่าคุณจะเอาด้านไหนขึ้นมาพูด นะครับมีบางเคสนะครับแค่พูดเรื่องนี้ใช้ได้ผลครับ การบอกเรื่องโรคติดต่อนะครับ โอเคไหม 4.2 ครับ การบอกว่า ถ้าวันหนึ่ง คุณผิดใจกับเขา แล้วเขาเอาเรื่องของคุณไปพูดกับเจ้านายของคุณ นะครับ พอเขาเอาเรื่องของคุณไปพูดกับเจ้านายของคุณเนี่ย มันผิดระเบียบ อันนี้สมมุติว่าเป็นเรื่องของราชการนะครับมันผิดระเบียบ คุณอาจจะต้อง ออกจากงาน คุณอาจจะต้องโดนไล่ออก คุณลองคิดดูนะว่าตำแหน่งที่คุณอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณใช้เวลาสั่งสมมาเป็นเวลานานเท่าไหร่ จำไว้นะครับสมองมนุษย์จะเทียบเวลา ยิ่งตำแหน่งใช้เวลามานานๆเนี่ย กับการที่จะต้องเสียตำแหน่งไป คนจะรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่ต้องใช้เวลานานๆมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เสียไปไม่ได้ มันอยู่ที่ คือเรื่องนี้มันที่คุณจะโน้มน้าวใจ แต่โดยหลักคือพูดในจุดที่เขาแคร์มากที่สุด บางคนแคร์เรื่องของสุขภาพ บางคนแคร์เรื่องของตำแหน่ง พอถ้าเกิดว่าเขาแคร์เรื่องของ ถ้าคุณรู้ว่าเขาแคร์เรื่องไหนเนี่ยแล้วคุณพูดไปจี้เรื่องนั้นเนี่ย มันจะทำให้การคาดหมายในเรื่องของทรัพย์หรือเรื่องบนเตียงต่างๆพวกนี้ครับ ความอยากจะลดน้อยลง อันเกิดจากเขารู้สึกว่าผลเสียมันมากกว่าคือเทคนิคนี้เขาจะไม่เชื่อในครั้งแรกแต่เราเรียกว่าเทคนิคการ anchoring นะครับคือ เวลาคุณพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆคำพูดทุกคำของคุณมันคือเมล็ดพันธุ์ความคิดที่จะไปเติบโตครับคราวหลังเวลาที่เขามีปัญหาสมมติว่ามีปัญหากันงุ้งงิ้งกันเล็กๆน้อยๆครับเขาจะเริ่มคิดถึงเรื่องนี้ทันทีเลยว่าเฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาวันหนึ่ง เขาเอาเรื่องของเราไปพูดนะครับกับเจ้านายหรือว่าก็ตามแต่พวกนี้ครับมันทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งที่เขาแคร์มากที่สุด ความอยากจะค่อยๆลดน้อยลง ในขณะเดียวกันครับคนเป็นหลวงเองก็ต้องมาบิ้วความน่าสนใจของตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าวันนี้อัดแต่จิตวิทยาเรื่องของมือที่สามอย่างเดียวไม่ได้พัฒนาตัวเองอะไรเลยนะครับอันนี้ก็จะมันได้ผลน้อยกว่า นะครับเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องการให้เรากับแฟนประคับประคองความรักความสัมพันธ์กันไปตลอดรอดฝั่ง นะครับเพราะงั้นเนี่ยนอกจากจัดการเรื่องของมือที่สามแล้วต้องจัดการตัวเองด้วยครับ นะครับหากมือที่สามรุกนะครับเราต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาไม่แนะนำนะครับคือเราแค่บอกว่าระวังมือที่สามจะไปแจ้งไม่ใช่เราไปแจ้งเองนะครับ อันนี้เป็นเคส เมื่อไม่นานมานี้ มีคนทำแบบนี้ครับ คือเราก็บอกเราก็ไปแจ้งผู้บังคับบัญชาเลย เกิดอะไรขึ้นครับ แฟนรู้สึกเบื่อเรามากขึ้นด้วยซ้ำไปแฟนรู้สึกว่ารำคาญเรามากขึ้นด้วยซ้ำไปและสุดท้ายมาขอเลิกขอหย่า นะครับซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่ครูคมพยายามเตือนเขานะครับว่าอย่าทำนะครับมันมีวิธีการอื่นที่ดีกว่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดีเลย์เวลาออกไปหน่อยแต่ว่า มันได้ผลที่ชัวร์กว่าเขาไม่เชื่อ เขาไปบอกผู้บังคับบัญชา นะครับเกิดอะไรขึ้นครับผู้บังคับบัญชาก็ คือจริงๆเขาก็ต้องเข้าข้างแฟนของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็มาบอกแฟนของเราเกิดอะไรขึ้นครับ แฟนของเราก็มาด่าเรา นะครับแล้วก็บอกว่าเราเป็นตัวที่น่ารำคาญน่ารังเกียจแล้วก็ตามแต่พวกนี้ครับจนกระทั่งต้อง เลิกกันนะครับต่อให้เราไม่เลิกแต่เขาจะเลิกอ่ะ เห็นไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเราแค่จี้ไปที่เพนว่ามันอาจจะเกิดผลเสียแต่ไม่ใช่เราไปทำให้มันให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนทำให้เรื่องนี้มันเป็นผลเสียเสียเอง นะครับอันนี้ต้องแยกกันนะครับ